ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
คุณผู้ชมอยู่กับ Wake Up Thailand ทาง Voice ที วี ครับ คุณปุ้มบ่นอะไรเนี่ย
ไม่รู้สึกเรามีแต่กิเลสตัณหาในบ้านในเมืองเนี่ยผมไปเดิน คือมันไม่ไหวฮะ
เออ
มันไม่ไหวเดี๋ยวเดี๋ยวผมค่อยบ่นนอกรอบดีกว่าเดี๋ยวหาว่าเป็นคนแบบ แบบ
มันกระทบใคร
เออ
ไม่มันดูค่อนข้างแย่
ค่อนข้างแย่เนี่ยเพราะว่าคุณถูกทำให้รู้สึกว่ามันแย่ไง
เออ
เป็นวาทกรรมแบบนึง
มันเป็นรสชาติของชีวิตมันเป็นความ
อย่างเช่น
คือ
รื่นรม
เวลาผมเห็นยาเสพติดเกลื่อนเมืองหรือเห็น
เซ็กเกินเกลื่อนเมืองเงี้ย
ค้าประเวณีเต็มเมืองอะไร
เออ
มัน
เงี้ย
เออ
เดือดร้อนใคร
เออโอเคไม่เดี๋ยวโอเคงั้นเราจะคุณจะจรรโลงศีลธรรมให้ผมหลังรายการนะ
ครับ เออ
แต่ละเรื่องที่คุณ <laughs> บุหรี่ไฟฟ้าพรุ่งนี้ผมจะจัดต่อนะตอนเช้าเราจะหาแนวทางในการไม่ให้ ให้เด็กหาสิ่งอื่นเป็นที่พึ่ง
คุณปื้มไปตามหาว่านายกเศรษฐาไปพักโรงแรมไหนที่ภูเก็ตมีคนดูเยอะกว่า
ได้ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวนั้นด้วย
เออ
ไม่แน่ไม่แน่บุหรี่ไฟฟ้าคนดูอาจจะเยอะก็ได้
เหรอ
ครับครับผู้
เออ
บรรดาผู้ปกครองเขาเห็นด้วยกันเยอะ
เออเออ
นะฮะ
นะฮะคุณผู้ชมครับเรื่องถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนโอ้โหโซเชียลกันนำแบบแสดงความเห็นกันเยอะมากเลยจะเรียกว่าทัวร์ลงก็ก็ได้อยู่นะฮะเพราะว่าหลังจากที่เปิดราคาค่าเข้าชมเนี่ยนะฮะนักท่องเที่ยวชาวไทยคนละเก้าร้อยห้าสิบบาทฝรั่งคนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทอันนี้เป็นราคาไม่เน็ตนะฮะ
โอ้
เออไม่รวมค่าอุปกรณ์และค่าประกันซึ่งจะมีผู้เชี่ยวชาญและเจ้าหน้าที่กรมอุทยานแห่งชาติคอยดูแลตลอดเส้นทางกลายเป็นกระแสดราม่าในโลกออนไลน์ว่าโอ้โหมันแพงเกินไปหรือเปล่านะฮะ
เนื้อที่ประมาณ ห้าพัน ไร่ทั้งหมดนะครับก็แน่นอนตกเป็นข่าวโด่งดังเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด กรณี สิบสี่ นักฟุตบอลเด็กนะฮะทีมหมูป่าแคเดมี่เข้าไปติดอยู่ในถ้ำจนดังไปทั่วโลก การเปิดให้เข้าชมถ้ำหลวง ถึงถึงโถงสามเพื่อนักท่องเที่ยวจะได้พบเห็นพื้นที่ ความยากลำบากในการช่วยเหลือ สิบสาม หมูป่าการติดตั้งอุปกรณ์
ครับ
นะครับการลำเลียงช่วยเหลือใส่เปลออกมาจากถ้ำเนี่ยมันก็จะมี เขามีเป็นแบบกิจกรรมที่แบบมันต้องใช้ งบประมาณหรือเปล่าหรือมัน
เออเขาต้องใช้เจ้าหน้าที่เข้าไป ไปเออไปดูแล
คืองี้มันมีโถงหนึ่งโถงสองโถงสามใช่ไหมมันมีระดับที่โถงหนึ่งเนี่ย
ใช่ ครับ
เขาให้คุณเข้าฟรี
อ๋อ
มีระยะทางสองร้อยเมตรเองจากปากถ้ำ
อ่าก็เข้าฟรีปกติเนี่ยถ้าเกิดคุณไปเที่ยวเนี่ยคุณก็ไม่เข้าไปถึงข้างในอยู่แล้ว
ครับ
ทีนี้ถ้าเกิดคุณอยากจะเข้าไปลึกๆเนื่องจากจะอยากจะตามรอย
อืม
ชีวิต และการกู้ภัยกรณีหมูป่า
ครับ
อืม
ที่เป็นประเด็นของโลกเนี่ย
ฮะ
คุณก็จะต้องมีเจ้าหน้าที่
ครับ
มีหน่วยกู้ภัยมีหน่วยทุกอย่างที่เตรียมพร้อมมีต้นทุน
ครับ อืม
เขาจึงคิดเก้าร้อยห้าสิบบาท
อ๋อใช่ งั้นคุณสุวัสดิ์อธิบายมามันมีเหตุมีผลเหมือนกันเพราะว่าทางอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติเขาบอกว่าสำหรับราคา เก้าร้อยห้าสิบ บาท ที่กำหนดไว้เป็นค่าเข้าไปชมในถ้ำนั้นอุทยานไม่ได้นำเข้าเป็นรายได้ของอุทยานทั้งหมดนะฮะแต่ว่ามันแบ่งเป็นค่าใช้จ่ายด้วยอย่างเช่นให้บุคลากรนำเที่ยวห้าร้อยบาทซึ่งแบ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญและผู้ช่วยสามร้อยห้าสิบบาทเจ้าหน้าที่กู้ภัยสองคนคนละหนึ่งร้อยบาทแล้วก็มีผู้นำเที่ยวท้องถิ่น
ครับ
ได้ไปอีกห้าสิบบาทซึ่งก็ไม่เยอะนะเนี่ยเขาได้ค่าเหนื่อยนะ
ครับ
ฮะ
ก็มันก็ต้องแบ่งให้ไม่ใช่เหรอ
ฮะ
เงินจำนวนนี้ยังเข้านำเข้ากองทุนช่วยเหลือผู้พิทักษ์ป่าและเจ้าหน้าที่ของกรมอุทยานเป็นเงินหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแล้วก็นำเข้ากองทุนสวัสดิการถ้ำหลวงอีกสามร้อยบาทเออคือถ้าชี้แจงแบบแบบ
มีเหตุผลมีเหตุผล
แบบนี้มันก็เข้าใจได้
ไม่ไม่คือต้องคือข่าวที่มันเสนอออกไปเนี่ยไม่ได้ให้ความเข้าใจว่าเขาให้เข้าฟรี
ครับ
ไม่มีค่าใช้จ่ายในโถงแรกอยู่แล้วซึ่งเป็นส่วนใหญ่เกือบทั้งหมดอยู่แล้ว
ใช่ก็เข้าไปดูกัน
ครับ
ที่เวลาไปเที่ยวถ้ำนางนอนเนี่ยก็เป็นพื้นที่ปกติก็เดินเข้าไป
ครับ ฮะ
ดูสองร้อยเมตรก็กลับ
ครับ
ครับ
ปกติก็ฟรีอยู่แล้ว
เออ
เขาก็ยังฟรีอยู่
อ่า
ครับ
แต่ถ้าเกิดคุณอยากจะวิจัยอยากจะลึกมากขึ้นอยากจะเจาะเข้าไปข้างใน
ฮะ ฮะ
ตามสตอรี่อะไรอันนั้นต้องมีค่าใช้จ่ายเพื่อควบคุมไม่ให้คนเข้าไปเยอะด้วย
อ่า งั้นแสดงว่าคุณชูวัฒน์อธิบายมาก็มีเหตุผลแล้วก็ทำให้เราเข้าใจว่ากระแสวิพากษ์วิจารณ์บางทีมันอาจจะเป็นจากความเคยชินเดิมว่า
อ๋อ ครับ
ว่าการท่องเที่ยวพอเข้าไปดูพื้นที่แบบนี้ต้องฟรีตลอด
อื ม
ก็มันอาจจะไม่ต้องฟรีก็ได้เพราะว่ามันมีคนซึ่งเขาคอยช่วยในการปฏิบัติภารกิจด้านใน
ครับ ครับ
เขาก็ต้องได้เบี้ยเลี้ยงบ้างค่าเหนื่อยบ้างก็ก็มีเหตุมีผลนะแต่ว่าพอพอรวมเป็นยอดเดียวมันอาจจะดูเยอะหน่อย
อ่า มันเยอะฮะ
แต่นักท่องเที่ยวต่างชาติเขาน่าจะมีกำลังซื้อถ้าเขาอยากจะเข้าไปดูข้างใน
สมมุติถ้าเป็นคนไทยเนี่ยไปพ่อแม่ลูกสามคนเนี่ยก็
อ่าอ่า
สองสามพันแล้วนะ
ไม่คุณมองในมุม
เขาไม่อยากให้คุณเข้า
คือคุณไม่ต้องเข้าคุณคืออย่างนี้
อุ้ย
มันไม่ใช่พื้นที่
ไม่คุณเข้าได้คุณชูวัฒน์ก็บอกแล้วนี่คุณคุณไปยั่วต่อใช่ไหมคือเขาเข้าได้แต่ว่าโซนในใช่ไหมที่พูดถึง
เออ เออ ครับ
ใช่เขาจำกัดการเข้าโดยปริยาย
มันเป็นพรี พรีเมียม
ครับ
มันเป็นพรีเมียมอะว่าถ้าจะเข้าเนี่ยมันคุณต้องจ้างคนเขาไม่ให้คุณเข้าไปเสรี
อ่า อ๋อ
อ่า
นี่พูดแบบไม่ง้อนักท่องเที่ยวเลยนะ
ไม่ใช่เงาะไม่นะนักท่องเที่ยวคุณเห็นนักท่องเที่ยวหรือยังแต่ละวันเนี่ย
ไม่ต้องง้อ
อ่า
คือผมไปเดินมาสุดสัปดาห์ผมเจอทุกสิ่งทุกอย่าง
ไปไหนมา
คือมันมีแต่เดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังเจอเจอแต่เจอ
จะเอาอำนวยความสะดวกสร้างรถไฟใต้ดินไปเลยไหม
คือคืออย่างนี้ทุกอย่างมันใช้เงินถ้าถ้าเข้าใจว่า
ครับ
มันมีงบประมาณซึ่งดูแลบุคลากรในพื้นที่เนี่ย
อืม
คุณเข้าใจว่าทำไมเขาชาร์จ เราจะมองทุกโลกผ่านมุมผู้บริโภคเนี่ยนะฮะมันง่ายเกินไป
ครับ อืม
คุณต้องมองผ่านมุมคนที่เขาประกอบประกอบไอ้กิจกรรม
ครับ
นะแต่ว่าก็เดี๋ยว
ก็ลดหน่อยไม่ได้หรอเก้าห้าเก้าร้อยห้าสิบมันก็แพงอะ
ไม่ ถ้า นี่เดี๋ยวถ้าเกิดมันสูงไปเนี่ยนะฮะแล้วมันไม่มีใครจ่ายนะฮะ
ครับ
เขาจะลดเองนี่คือกลไกตลาดที่สวยงามไง
โอ้โหคุณปื้ม
ไม่ใช่นี่ไม่ได้โหดอันนี้ปกติ
ใช่ใช่
เออ
นะเวลาคุยเรื่องนี้ไม่ต้องเอาเรื่องจริยธรรมเข้ามาใส่เพราะว่ามันไม่ใช่ประเด็น
เออเออ เออ
มันเอาจริยธรรมไปใส่เรื่องเมื่อกี้นี้
เขา พูดง่ายๆว่ามันมีเจตนาเลยว่าเขาไม่ได้อยากให้คนเข้าไปเยอะๆแบบฟรีร้อยแบบมากันล้านคนพันคนก็เข้าไปได้ดูหมดได้ถึงลึกถ้ำที่อะไรเงี้ยเขาไม่ได้อยากให้เป็นอย่างนั้นเขาถึงควบคุมไง
ครับ ฮะ เออเออนะฮะเอาเนาะแหม
เขาทำเองโดยที่ไม่ได้มอบสัมปทานให้เอกชนทำนี่ก็ถือว่าโชคดีแล้วนะ
ครับ
คือถ้ามอบสัมปทานให้เอกชนทำมันก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งนะ
อืม
ในแบบที่บางประเทศเขาทำแต่อันนี้คือเขาเขาจัดเองอะ
อืม
ซึ่งก็ ก็เดี๋ยวรอดูถ้ามันสูงเกินไปเดี๋ยวเขาก็ปรับลดแหละ
อืมคนละห้าร้อยก็พอแล้ว
แต่ปฏิกิริยาตอบโต้ในระยะแรกในโซเชียลเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สิ่งที่มันก็เป็นประเด็นขึ้นมาแต่เขาก็ผมคิดว่าคนที่เขาบริหารเขาก็ดูกระแสด้วยไง
ครับ ครับ อ่าอ่านะฮะ
ถ้ามันไม่มีใครเข้าเลยเดี๋ยวเขาก็ต้องปรับลดราคา
ครับครับคุณผู้ชมครับนะฮะต่อเนื่องเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับเอ่อมีการขานรับนโยบายเรื่องซอฟต์พาวเวอร์นะฮะอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเป็นอุตสาหกรรมที่มีศักยภาพในการสร้างรายได้เข้าบ้านเรานะครับโดยตั้งแต่เดือนมกราถึงเดือนเอ่อกรกฎามกราถึงกรกฎาปีนี้นะฮะมีรายได้จากการท่องเที่ยวสะสมรวมกว่า หนึ่งจุดศูนย์สี่ห้า ล้านล้านบาทนะฮะแบ่งเป็นรายได้จากนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ย หกแสนหนึ่งหมื่นสามพันสามสิบ ล้านบาทแล้วเนี่ยนะครับทางสำนักงานผลิต ทางสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมหรือสมอ.เขาก็จะทำมาตรฐานเพื่อต้องการที่จะตอบโจทย์แล้วก็รองรับสำหรับการพัฒนาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวตามนโยบายของรัฐนะครับเตรียมประกาศมาตรการซอฟต์พาวเวอร์ด้านการท่องเที่ยวทั้งหมด หก เรื่องด้วยกันหนึ่งในนั้นก็คือมาตรฐานในการเยี่ยมชมสถานที่ทางธรรมชาติหมายรวมถึงถ้ำหลวงด้วยหรือเปล่า
อันนี้เขาจะเซตเป็นมาตรฐานขึ้นมาเหรอ
นะฮะ อืม
โดยโดยที่มาตรฐานเยี่ยมชมสถานที่ทางธรรมชาติวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ แล้วก็จะมีพนักงานและไกด์นำเที่ยวที่ต้องมีความรู้มีมาตรฐานการดำเนินงานเกี่ยวกับชายหาด แล้วก็มีมาตรฐานโรงแรมย้อนยุค มาตรฐานร้านอาหารแบบดั้งเดิม โดยที่รูปลักษณ์ภายนอก ผสมผสานทางวัฒนธรรมมาตรฐานการท่องเที่ยวเชิงแพทย์
ครับ
เชิงการแพทย์
อือหือ
มาตรฐานบริการนักท่องเที่ยวเพื่อสาธารณประโยชน์
ครับคือทั้งหมดเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าจะประกาศใช้ภายในเดือนธันวาคมนี้นะครับผู้ประกอบการสามารถนำมาตรการนี้ไปใช้เป็นแนวทางในการปฏิบัติงานได้เลยซึ่งจะเกิดประโยชน์ต่อการพัฒนาภาคอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของไทย
อือฮึ
และเป็นแรงผลักดันให้ไทยเนี่ยเป็นจุดหมายปลายทางของการท่องเที่ยวระดับโลกได้ต่อไป
มาตรฐานนี้มีสภาพบังคับไหม
เอออันนี้ในข่าวเราอ่านแล้วแบบมันเป็นรายละเอียดเยอะแต่ว่า
อ่า ถ้ามีสภาพบังคับมันจะทำให้เป็นอุปสรรคต่อการดำเนินธุรกิจหรือไม่
คำ อืมอันนี้เป็น
นั่นคือคำถามแต่ถ้าไม่ใช่สภาพบังคับเป็นลักษณะการรณรงค์แล้วก็ให้ป้ายให้โลโก้ว่าได้ผ่านมาตรฐานนี้
อ่าใช่ อืม
ครับ
อันนั้นก็โอเคมันก็เป็นการยกระดับพยายามจะยกระดับ
ครับ ครับ
อืม
การประกอบการให้มีคุณภาพขึ้น
อ่าแต่จริงสิ่งหนึ่งซึ่งเมืองไทยมีเนี่ยไม่ไม่ได้น้อยหน้าประเทศอื่นเลยในโลกคือโบราณวัตถุ
ครับ
แล้วก็บางทีเนี่ยถ้าคุณไปเมืองใหญ่ๆในโลกคุณไปปารีสคุณไปนิวยอร์กเนี่ยคุณจะคุณอยากจะไปพิพิธภัณฑ์ใช่ไหม
ครับ ใช่
จริงๆแล้วถ้าถ้าประเทศไทยซึ่งประเทศไทยก็มีพิพิธภัณฑ์นั่นแหละแต่ว่าบังเอิญ
ครับ
หลายแห่งมันไม่ได้ถูกโฆษณาให้ดังระดับโลก
ครับนะฮะ
คือซึ่งซึ่งอันนี้โอกาสเรามีนะที่ทำเรื่องนี้ให้มีชื่อเสียงระดับโลก
อืม ครับมีข้อมูลจากกระทรวงการต่างประเทศครับคุณผู้ชมออกมาเปิดเผยว่าพิพิธภัณฑ์ศิลปะเมโทรโพลิทันในสหรัฐอเมริกาจะคืนวัตถุโบราณสองรายการให้กับประเทศไทยนะคุณปลื้ม
ครับ
นะครับ
ถือว่าเป็นข่าวข่าวข่าวใหญ่ระดับโลกเพราะว่าสืบเนื่องจากกรณีที่พิพิธภัณฑ์ศิลปะเมโทรโพลิทันหรือ The Met นะฮะที่นิวยอร์กเนี่ย เขาประสานเตรียมส่งมอบวัตถุโบราณโบราณวัตถุให้กัมพูชา สิบสี่ รายการ
ครับ
ไทยเนี่ยได้ สอง รายการเป็นประติมากรรมพระศิวะสำริด ที่รู้จักกันในชื่อ Golden Boy แล้วก็ประติมากรรมสตรีอายุราวพุทธศตวรรษที่ สิบหก นะฮะก็มี สอง ชิ้นซึ่งทางไทยจะได้กลับมา แล้วทางเม็ดเนี่ยเขายอมคืนหลังจากที่มีเจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนสอบสวนตำรวจสำนักงานอัยการ ที่นิวยอร์กทางตอนใต้เนี่ย เขาไปตรวจดูว่า มีคนซึ่งเขาค้าขายของซึ่งขโมยมาจากกัมพูชาแล้วก็แล้วก็ไทยแล้วก็ไปขายให้พิพิธภัณฑ์ในสหรัฐ
ครับ ครับ
จนเขาเขาก็มีหลักฐานทั้งหมดจนทำให้พิพิธภัณฑ์เขาก็ยอมคืน
อืม
พิพิธภัณฑ์เขาก็บอกว่าเขาเขาไม่ทราบว่าที่ซื้อมาเนี่ยมาจากคนซึ่งขโมยมา
ครับ
ซึ่งมีชื่อว่าดักลาส
อื
ลัชฟอร์ดนะฮะมีชื่อเสียงเหมือนกันเขียนหนังสือหลายเล่ม
ม ครับ
จนในที่สุดทางไทยก็จะได้กลับมาสองชิ้นกัมพูชาได้สิบสี่
ครับ
แล้วก็มีเพิ่งเพิ่งมีรายงาน sixty minutes นะฮะรายการชื่อดังเขาโปรไฟล์คนซึ่งชื่อดักลาสลัชฟอร์ดนี่แหละ
อือฮึ
ซึ่งเป็นคนซึ่งอยู่ในเมืองไทย
ครับ
ตายในเมืองไทยด้วยอเมริกาขอตัวแต่ไทยไม่ส่งตัว
อืม ค่ะ
แล้วเขาชอบไปเอาของจากวัดที่กัมพูชามาขาย
ครับ
ฮะ
ของไทยก็โดนไปสองชิ้นอย่างน้อย
เออ ครับ
แล้วก็เราจะได้มาสองชิ้นคืนซึ่งก็เป็นข่าวดี
ครับ มีนักวิชาการนะเขาติดตามเรื่องนี้นะครับ แล้วก็ดูเรื่องของการคืนโบราณวัตถุของไทยในต่างประเทศกลับสู่ประเทศไทยนะฮะ โดยคุณธนงศักดิ์หานวงศ์นักวิชาการอิสระ แล้วก็เป็นคณะกรรมการที่เขาดูเรื่องนี้นะครับ เขาตั้งข้อสังเกตแบบนี้ว่าทับหลังชิ้นหนึ่งซึ่งพิพิธภัณฑ์ศิลปะเมโทรโพลิแทนเตรียมส่งคืนกัมพูชานะฮะ หากพิจารณารูปแบบศิลปะ เขาเชื่อว่านี่เป็นของไทยไม่ใช่ของเขมร
อืม
สอดคล้องกับศิลปะแบบป่าป่วนที่มีความใกล้เคียงกันกับทับหลังปราสาทพระวิหาร ชายแดนไทยกัมพูชา และปราสาทเมืองต่ำที่บุรีรัมย์ครับ
อ๋อ
เออโดยเป็นลวดลายที่หาได้ยากในกัมพูชา
คุณธนงศักดิ์หานวงศ์ที่คุณศศิพงษ์โขดเนี่ยเขาบอกว่าลวดลายแบบนี้น่าจะหาได้ยากในกัมพูชาหากมาเทียบ ดูจะพบว่าทับหลังที่เด่นชัดที่สุดที่ปราสาทพระวิหารและปราสาทเมืองต่ำ ตัวลวดลายมีความใกล้เคียงมากกว่าในกัมพูชาดังนั้นทับหลังชิ้นนี้ เขาเชื่อว่าน่าจะเป็นของไทยแต่ว่าอันนี้เป็นดราม่าเพิ่ม
ครับ
คือเม็ดเนี่ยเขาจะคืน
คือสอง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 ชิ้นเนี่ยไม่มีปัญหาแต่ว่าเราควรจะมีชิ้นที่สาม
อือฮึ ครับ ครับ
อันนี้นักวิชาการบางท่านเริ่มเสนอ
ของไทยบอกว่าลักษณะศิลปะแบบนี้มันน่าจะใกล้เคียงกับ
อ่า
ภูมิภาคนี้มากกว่า
แต่แต่ว่าแต่ว่า คือ ประเด็นประเด็นก็คือว่าไอ้คนที่ชื่อดักลาส แลชฟอร์ดเนี่ยเขาเขามีทีมนะฮะซึ่งเขาได้เนี่ยมาจาก
ฮะ
พื้นที่ในกัมพูชาหลายชิ้นมากกว่าสิบสี่
ครับ
แล้วก็บังเอิญเขาอยู่ในเมืองไทยแต่เขาไม่ชอบเขาไม่ชอบของไทยสักเท่าไหร่
ครับ
เขาชอบของเขมร
อ่า
แล้วเขาก็มีของไทยบ้างซึ่งเขาเอาไปขายในพิพิธภัณฑ์ในสหรัฐ
ครับ
พิพิธภัณฑ์ที่นู่นเนี่ยก็โดนแฉนะฮะโดย sixty minutes ว่าตอนที่ไปซื้อมาเนี่ยไม่เคยถามเขาเลยหรือ
ไปซื้อมาจากการค้าของเถื่อน
อ่าว่าขโมยมาหรือเปล่า นะแต่ว่าในที่สุดฝ่ายอัยการที่นิวยอร์กเขาบีบ
ครับ
จน The Met ซึ่งซึ่งดังมากนะ The Met เนี่ยยอมคืนให้
ครับ
แต่ว่ามันกลับมาที่เรื่องนี้ว่าในที่สุดไอ้โบราณวัตถุต่างๆเหล่านี้
พอคืนมาแล้วก็เถียงกันว่ามันเป็นของใครแน่
ถ้า
ครับ
แล้วแล้วยิ่งไปกว่านั้นคือจริงๆแล้วถ้าเวลาคุณเห็นโบราณวัตถุซึ่งมาจากที่อื่นเนี่ย
ฮะ
ในพิพิธภัณฑ์แต่ละที่ทั่วโลกเนี่ยนะฮะ
ฮะ
จุดเริ่มต้นน่ะ มันก็มาจากการไปขโมยมาใช่หรือไม่
ใช่
อืม
อันนี้เป็นคำถามที่มีเพราะฉะนั้นเนี่ยนโยบายของเม็ดตั้งแต่แรกเนี่ย
ครับ
คือเขาไม่ได้จะคืนเพราะว่าถ้าเขาเริ่มคืน ทุกชิ้นที่ขโมย
เดอะเม็ดจะไม่เหลืออะไรเลย
ก็ต้องคืน
มันก็ต้องเดี๋ยวมันจะเปิดอีกโลกหนึ่งไงเพราะอ่ะดีเบตเรื่องนี้แม้กระทั่งที่ส่งกลับมาเนี่ยที่กัมพูชาและไทยเนี่ย
ครับ
ของที่อยู่ในไทยและของที่อยู่ในกัมพูชาเนี่ย ที่ไปขโมยกันมาเนี่ย
ครับ
จากทั้งสองประเทศเนี่ยมันมีกี่ชิ้นนะ
อืมอืม
มันมีอีกเยอะใช่ไหมล่ะคืนนี้เราจะคืนกันหมดไหมทั้งโลก พิพิธภัณฑ์ที่ปารีสที่นิวยอร์กเนี่ยได้คืนเต็มแน่
คือต้องปิด museum อ่ะถ้าจะคืนนะคืนอียิปต์นี่
คือคือ
เจ๊ง
มัน
นะไม่เหลือ
แน่
เพราะฉะนั้นไอ้
อะไรเลย
เออ
นโยบายเอาคืนทั้งหมดเนี่ยนะฮะ
ครับ
ไทยต้องได้จากกัมพูชาด้วย
ครับ
กัมพูชาต้องได้จากไทยด้วยพม่าเข้ามาแจมด้วยคราวนี้
เออเออ
สนุกฮะ
ครับนะฮะ
ได้เถียงกันอีกชาติหนึ่งแต่ว่า แต่อันเนี้ยเขาจะจัดพิธีใหญ่
แล้ว เถียงกันอีกชาติหนึ่งแล้วที่สำคัญคือมันกลายเป็นเหตุของความขัดแย้งไง
อืม
ที่มีแนวโน้มว่าเดี๋ยวไทยกับกัมพูชาจะทะเลาะกันอีก
ครับ
ทะเลาะกันอีก
เราทะเลาะกันมาแล้วหลายครั้งตั้งแต่เรื่องกบตั้งแต่เรื่องเขาพระวิหารแล้วครั้งนี้พอเป็นรัฐบาลประชาธิปไตยนะมีเรื่องแบบนี้ทุกครั้งอะ
ครับ
อ่าให้ให้สนุกสนานกัน
ให้สนุกสนานทะเลาะกันแล้ว
ครับ
แล้วเรื่องแบบนี้มันมันขิงกันมาตลอดนะในโซเชียลเนี่ยคุณเอ้ย
ฮะ
คแมเอ้ยกุนคแมเอ้ยเถียงกันขิงกันมาตลอดแล้วเรื่องนี้จะกลายเป็นปมอีก
อ่า แล้ว ครับ ครับไอ้ไอ้ที่สุดยอดที่สุดคือในคือผมแนะนำให้สัจพงศ์ดูสารคดี ช่อง ซี บี เอส News ของสหรัฐ sixty Minutes เนี่ย
ครับ
นักข่าวเขาไปถาม ตำรวจเลยและอัยการที่ทำคดีนี้ ปรากฏว่ามีเศรษฐีในสหรัฐเนี่ยบ้านหลังใหญ่ๆที่ฟลอริดาอะไรเงี้ยเขาก็ซื้อจากดักลาสลัชฟอร์ดคนนี้
อืม
เป็นแบบเป็นเศียรพระบ้างเป็นอะไรบ้างเนี่ยเบิ่มเลยไป
อ่า
ตั้งอยู่ในบ้านน่ะ
ครับ
สะสมแบบ
เออ
สุนทรีอ่ะ
เออ
นะมันเป็นมันเป็นค่านิยมของคนมีเงินในต่างประเทศแบบหนึ่ง
ครับ
ซึ่งเขาอยากจะอยู่ในโลกที่เหมือน Tomb Raider
อ่า
เหมือนเหมือนโลกบ้านเป็นเหมือนนครวัด
อ่า
นะฮะซึ่งก็
เป็น item อย่างเงี้ยใช่ไหม
มันเป็นเอ่อเป็นเอ่อเป็น
เออ
rare item ซึ่งต้องมีอ่ะนะฮะมันเป็นค่านิยมอีกแบบ
เออ ครับ นี่คุณผู้ชมอีกอย่างหนึ่งที่ต้องมีก่อนปีใหม่นี้นะฮะไม่มีไม่ได้
ครับ
ครับสินค้าจาก Voice Plaza ที่วางอยู่ตรงนี้
อ๋อ ซึ่ง อันนี้ก็ rare item
ถูก
พิเศษนะฮะพิเศษนะฮะซึ่ง
เออ ครับมียัง
ยังไม่ได้ซื้อฮะนี่คือแพ็กเกจพิเศษในตะกร้าที่บรรจุมา
โอ้ เนี่ยเนี่ยซื้อซื้อไปลองอาบดี
เราเรามีสี่แพ็คนะฮะมีสี่แพ็ค
ครับ นะฮะอ่ะไปครับคุณผู้ชมนะฮะนอกเหนือจากสิ่งเหล่านี้แล้วนะครับนี่ตรงนี้เห็นไหมฮะเออ
มันคือ เดี๋ยวนะฮะเรามี
อยากรู้ไหมฮะคืออะไร
ไม่ไม่อยากถึงนี้เรามีทุกอย่างไม่รู้รู้รับทราบรับทราบเดี๋ยวมันคืออะไรเนี่ยมัน
อ่ะปะโถ เปล่านี่เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังใน Voice Plaza ครับ
มันคือ โอเค
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับใครที่ชอบใช้ยาหม่องอยู่บ้างครับใครที่ชอบใช้สมุนไพรอยู่บ้างฮะเข้ามามุงกันตรงนี้เข้ามาชมกันตรงนี้อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะคุณผู้ชมเพราะว่าวันนี้นะครับเตลา Voice Plaza มีสินค้าใหม่แบบใหม่ล่าสุดเลยคุณผู้ชมถือว่าเป็นนวัตกรรมที่จะนำมาแนะนำให้กับคุณผู้ชมกันนะฮะกับนี่เลยคุณผู้ชมบาล์มสมุนไพรแบบแท่งนะครับสูตรเย็นกันเกาของเรานั่นเองนะฮะแต่ถือว่าเป็นนวัตกรรมนะฮะที่จะมาทำให้ชีวิตของคุณผู้ชมง่ายขึ้นไปอีกนะครับใครที่ชอบใช้แล้วนะฮะมีปัญหาต้องมานั่งล้วงนั่งป้ายยาหม่องนะคุณผู้ชมเลอะเทอะนะฮะใช้เสร็จแล้วก็ต้องล้างมือนะครับบางทีล้างไปไม่หมดคุณผู้ชมเอาไปหยิบอาหารนะฮะเอามาเข้าปากนะฮะดูไม่จืดกันเลยทีเดียวนะฮะต้องนี่เลยครับกันเกานะฮะบาล์มสมุนไพรแบบแท่งสูตรเย็นของเรานะฮะคุณผู้ชมวิธีการใช้ง่ายมากๆแค่คุณผู้ชมเปิดฝานะแล้วก็หมุนกันเกาของเราขึ้นมานะฮะแล้วก็ทาคุณผู้ชมทาไปตรงไหนก็ได้นะที่คุณผู้ชมต้องการเลยนะครับแค่นี้ง่ายๆสะดวกรวดเร็วนะฮะพกพาไปได้ทุกที่นะคุณผู้ชมลองดูเลยกับไซส์นะฮะขนาดเพียงแค่นี้คุณผู้ชมเอามาใส่กระเป๋าก็ได้นะหรือคุณผู้ชมจะพกติดตัวไปได้หมดเลยนะฮะตอนนี้นะฮะเป็นช่วงปลายปีแบบนี้คุณผู้ชมอาจจะออกไปเดินทางนะออกไปใช้ชีวิตเดินป่าตั้งแคมป์นะครับอาจจะโดนยุงกัดแมลงสัตว์กัดต่อยนะฮะง่ายๆเลยคุณผู้ชมทากันเกาของเราเข้าไปเลยฮะโดนตรงไหนทาตรงนั้นเลยนะคุณผู้ชมด้วยสารสกัดสมุนไพรหลายชนิดนะฮะจากไพลนะครับเสลดพังพรพญายอเมนทอลพิมเสนแล้วก็ไข่ผึ้งธรรมชาตินะฮะทั้งหมดนี้อยู่ในกันเกานะครับบาล์มสมุนไพรแบบแท่งสูตรเย็นนะครับช่วยบรรเทาอาการยุงกัดแมลงสัตว์กัดต่อยได้นะฮะใช้ทาเพื่อบรรเทาอาการปวดเมื่อยก็ได้คุณผู้ชมคุณผู้ชมทาไปเลยนะฮะตรงไหนที่รู้สึกปวดเมื่อยนะครับตรงไหนที่รู้สึกเคล็ดขัดยอกนะคุณผู้ชมทาแล้วก็นวดไปได้เลยนะฮะตัวกันเกาของเรานะฮะให้ความรู้สึกเย็นสบายนะครับบอกลาปัญหาคันแบบไม่ต้องเกาด้วยกันเกาบาล์มสมุนไพรแบบแท่งสูตรเย็นของเราตัวนี้ได้เลยนะฮะกันเกาตัวนี้นะคุณผู้ชมเป็นภูมิปัญญาจากชาวบ้านนะฮะที่ Voice Plaza คัดสรรปรับปรุงเพิ่มคุณภาพนะครับเพื่อคุณผู้ชมทุกคนนำมาจำหน่ายแล้ววันนี้ตอนนี้นะฮะสินค้าใหม่ล่าสุดที่เราเพิ่งผลิตออกมาเลยนะฮะเรื่องสมุนไพรนี่คุณผู้ชมไว้ใจได้อยู่แล้วภูมิปัญญาดั้งเดิมนะครับไม่มีใครเก่งไม่มีใครถนัดไปกว่าพวกเราคนไทยอีกแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วการที่คุณผู้ชมสนับสนุนกันเกาแท่งนี้นะฮะไม่ใช่เพียงแค่สนับสนุน Voice เท่านั้นนะฮะแต่ว่ายังเป็นการสนับสนุนท้องถิ่นนะครับเป็นการกระจายรายได้ไปได้หลายครอบครัวเลยนะฮะเพิ่มคุณภาพชีวิตให้คุณภาพชีวิตได้ดีขึ้นนะครับยกระดับภายในประเทศไทยไปด้วยกันนะฮะกับโปรโมชั่นเปิดตัวพิเศษสุดๆเลยคุณผู้ชมปกติกันเกาหนึ่งแท่งนะฮะราคาหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทวันนี้นะฮะลดราคาเปิดตัวไปเลยเหลือเพียงหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทเท่านั้นและพิเศษมากไปกว่านั้นนะถ้าคุณผู้ชมรู้สึกว่าเห็นแล้วนะว่ากันเกาตัวนี้มันตอบโจทย์นะคุณผู้ชมอยากซื้อไปฝากผู้ใหญ่นะฮะอยากซื้อไปฝากคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายนะฮะหรือว่าคนที่คุณรักคุณที่คุณห่วงใยนะครับสามารถซื้อไปได้เลยห้าชิ้นตรงนี้เลยฮะคุณผู้ชมกับกันเกาห้าชิ้นนะครับราคาเพียงแค่ห้าร้ ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นคุณผู้ชม หารออกมาแล้วนะฮะตกชิ้นละไม่ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเลยนะครับคุณผู้ชม ห้า ชิ้น ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ยิ่งพิเศษไปกว่านั้นอีกนะฮะเพราะว่าเรามีนี่เลยครับตัวสมุนไพรหอมของ Voice นะฮะแถมฟรีไปให้อีก สอง ชิ้นเลยคุณผู้ชม มูลค่าชิ้นละ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท สอง ชิ้น สองร้อยห้าสิบแปด บาทเลยคุณผู้ชมแถมฟรีไปให้กับคุณผู้ชมด้วยเลยนะฮะกับสมุนไพรหอม Voice นะครับย้ำอีกครั้งว่าถ้าคุณผู้ชมสั่งกันเกากับเราตอนนี้นะฮะห้าชิ้น ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทแถมฟรีสมุนไพรหอมไปอีก สอง ชิ้นเนี่ยส่งฟรีทุกออเดอร์เลยนะฮะและถ้าสงสัยว่าตัวสมุนไพรหอมนี้ดียังไงนะคุณผู้ชมนี่เลยอย่างแรกเลยคุณผู้ชมเห็นแล้วแพคเกจจิ้งของเรานะฮะตัวกระปุกของเราเท่มากๆสวยมากๆเลยนะคุณผู้ชมเปิดใช้ได้ทุกที่นะหยิบขึ้นมาตอนไหนก็ไม่เชยนะฮะดูทันสมัยดูวัยรุ่นมากๆนะแล้วก็ดมได้ให้ความสดชื่นนะฮะคุณผู้ชมด้วยส่วนผสมสมุนไพรนะครับลดอาการวิงเวียนนะฮะด้วยจันเทศ การพลูนะครับพิกุลอบเชยนะฮะน้ำมันยูคาลิปตัสและลาเวนเดอร์ให้กลิ่นที่หอมสดชื่นนะครับคุณผู้ชมสามารถใช้ดมแก้วิงเวียนได้หรือเวลาคุณผู้ชมไปเที่ยวในช่วงนี้นะ รู้สึกว่าคนเยอะนะฮะรู้สึกว่าอึดอัดเวียนหัวนะฮะก็หยิบขึ้นมาดมเพื่อสร้างบรรยากาศที่ดีสร้างความรู้สึกที่ดีให้กับคุณผู้ชมได้นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งกับราคาโปรโมชั่นพิเศษสุดๆตอนนี้นะครับกับกันเกาของเรานะห้าแท่ง ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทแถมฟรีไปเลยสองชิ้นนะครับกับสมุนไพรหอมจาก Voice ที วี นะครับสองชิ้นด้วยกันนะคุณผู้ชมมูลค่าหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทสองชิ้นสองร้อยห้าสิบแปด บาทเท่านั้นถ้าคุณผู้ชมตัดสินใจได้แล้วเห็นแล้วชอบแล้วนะฮะคุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อเข้ามาเลยตอนนี้นะครับโปรโมชั่นพิเศษสำหรับรายการ Wake Up Thailand เท่านั้นใครที่สนใจกันเกาบาล์มสมุนไพรธรรมชาติสูตรเย็นตัวนี้นะฮะโปรโมชั่นนี้พิเศษสุดๆครับห้าแท่งเพียงห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นและแถมฟรีไปเลยนะฮะกับสมุนไพรหอมของ Voice นะครับสองชิ้นด้วยกันคุณผู้ชมโปรโมชั่นนี้อยู่ถึงเพียง สิบแปดนาฬิกาเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมโทรมาได้ที่เราเลยนะครับ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง หนึ่ง สี่ Voice Plaza นะครับ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง หนึ่ง สี่ นะครับหรือว่าจะเป็น Website วอยซ์ทีวี ดอท ช็อป รวมไปถึง LINE Official Account at Voice Plaza นะครับคุณผู้ชมสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ตอนนี้ได้เลยย้ำอีกครั้งว่าโปรโมชั่นนี้ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทห้าแท่งและแถมฟรีสมุนไพรหอมไปอีกสองชิ้นนะครับและโปรโมชั่นนี้นะครับมีจำนวนจำกัดและจำกัดเวลาถึงเพียงแค่หกโมงเย็นของวันนี้เท่านั้นคุณผู้ชมหกโมงเย็นของวันนี้เท่านั้นกับโปรโมชั่นคุ้มๆแบบนี้กันเกาห้าแท่งนะครับห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นและรับฟรีไปเลยนะครับสมุนไพรหอมไปถึงสองกระปุกด้วยกันโทรมาได้เลยตอนนี้ที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง หนึ่ง สี่ นะครับ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง หนึ่ง สี่ กับกันเกานะครับบาล์มสมุนไพรแบบแท่งสูตรเย็นนะครับที่ Voice Plaza ผลิตสินค้าดีส่งตรงถึงมือคุณนำมานำเสนอให้กับคุณแล้วในวันนี้ครับ
ที่จีนครับเกิดแผ่นดินไหวนะฮะขนาด หกจุดสอง นะฮะสักประมาณเที่ยงคืนที่ผ่านมานะฮะแรงมากครับคุณผู้ชมนะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่ภูเขาซึ่งมีอากาศเย็นทางตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศจีนนะครับครอบคลุมพื้นที่มณฑลกานซูและชิงไห่มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อยเนี่ยเป็นร้อยรายแล้วนะครับนี่จุดเกิดเหตุนะฮะคุณผู้ชมครับ ทางการของจีนได้เร่งปฏิบัติการค้นหาช่วยเหลือผู้ประสบภัยในพื้นที่ของทั้งสองมณฑลนี้มีรายงานว่านอกจากผู้เสียชีวิตมากกว่าหนึ่งร้อยรายแล้วยังมีผู้บาดเจ็บมากกว่าสองร้อยรายด้วยนะครับ
ครับประธานาธิบดีจีนได้เรียกร้องให้ค้นหาและช่วยเหลือผู้ประสบภัยอย่างเต็มที่ นะฮะเพื่อลดจำนวนผู้เสียชีวิตทั้งนี้แผ่นดินไหวในพื้นที่ภูเขาทางตะวันตกของจีนเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เป็นปกติเหมือนกันนะฮะเป็นเป็นขอบด้านตะวันออกของที่ราบสูงทิเบต โดยในปีก่อนมีรายงานผู้เสียชีวิตอย่างน้อยเจ็ดสิบสี่รายจากแผ่นดินไหว หกจุดแปด นะแมกนิทูดนะที่มณฑลเสฉวนทางตะวันตกเฉียงใต้ของจีนแผ่นดินไหวที่ฆ่าชีวิตผู้คนมากที่สุดของจีนในช่วงไม่กี่ที่ผ่านมาคือแผ่นดินไหวขนาด เจ็ดจุดเก้า
ครับ
ในปี ห้าหนึ่ง
อืม
ที่เสฉวน
เก้าหมื่นรายฮะ
แต่ว่านั่นคนตาย เก้าหมื่น รอบนี้ตกลง ตัวเลข อยู่ที่หลักเมื่อกี้ที่คุณพูดถึงคือหนึ่งร้อยโอเค
หลักร้อย
เบื้องต้นฮะยังหลักร้อยอยู่
ครับ
ครับนะฮะคุณผู้ชมครับทั้งหมดคือ Wake Up Thailand วันนี้นะครับเราสามคนลาไปก่อนสวัสดีครับ